สวัสดีค่ะ หมอวีนะคะ วันนี้ก็พบกับคลิป random นะคะ ในหัวข้อผู้คนประทับใจอะไรในตัวคุณนะคะ ผู้คนที่พบเจอคุณนะคะประ เอ่อที่ที่พบเจอคุณนะคะ ประทับใจอะไรในตัวคุณ เออนะคะ วันนี้มานะคะ หัวข้อ relax บ้างนะคะ สบายๆนะคะ แล้วก็ ฟังนะคะ การทำนายกันเพื่อที่จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของวันนะคะ แล้วก็สัปดาห์ที่ดีเด้อนะคะ ทุกคนใครมาเจอก็เป็น timeless นะคะ สามารถรับฟังรับชมได้เลยนะคะ แล้วก็หรือฟังเป็นการ guideline ก็ได้ ก่อนที่ไปฟังคำทำนายมาเช็คพลังงานก่อน มันเป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ ถ้าไม่ตรงก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ ถ้าตรงก็ฟังกันต่อนะคะ พลังงานแรกเนาะขึ้นมาแบบ เอ่อปังมากนะคะ พี่บอกเลยว่าคุณเป็นคนที่มีการเป็นเป็นพื้นฐานเป็นคนที่ ชอบกำหนดการวางแผนคุณจะแต่แต่ความเป็นจริงคุณไม่ชอบอะไรที่มันวิชาการเกินไปนะคะ แต่เป็นคนที่มีกลยุทธ์นะทำได้ทุกอย่างค่ะ เป็นคนวางแผนรอบคอบนะคะ แล้วก็นิ่ง วิรู้สึกว่าพลังงานของคุณนะคะ นิ่งมาตั้งแต่ตั้งแต่วัยเยาว์ด้วย แต่ มันนิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ปัจจุบันก็นิ่งมากกว่าที่เป็นอีก แต่เป็นการนิ่งที่นิ่งถึงจิตใจแบบระดับลึกเลยนะคะ แบบอะไรมากระทบก็ไม่หวั่นไหวเป็นไผ่รู้ลมอย่างเงี้ยค่ะ คุณเคยเป็นไม้ใหญ่มาแล้ว แล้วมันล้มคุณก็ไม่เป็นแล้วนะคะ ตอนนี้คุณเหมือนเป็นไม้ไผ่เลยเออ วันนี้ฟังไปฟังเพลงไผ่รู้ลมมาใช่เลยนะคะ เป็นพลังงานนี้เลยอ่านะคะ และพลังงานต่อไปโอ้โห เป็นคนที่มีมุมมองที่ท้าทาย คุณชอบทำอะไรแบบแปลกใหม่นะคะ แบบใหม่แบบสับ เออ ทำอะไรนะ กับข้าวสูตรไม่ซ้ำนะคะจำไม่ได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ออกมาแล้วอร่อยนะ ว่าไม่ได้ เป็นพลังงานของคนที่ทำอะไรแล้วมันแบบ มันท้าทายก็จริง แต่มันไม่ได้แบบเสี่ยงหรือทำอะไรไปมั่วสเปซสปะไม่ใช่นะคะ คุณเป็นคนที่ ทำอะไรแบบท้าทายแบบเข้าท่า เออ การงานการเงินชีวิตที่มัน แล้วก็ไม่ใช่แบบเสี่ยงด้านกายภาพมากมากไปด้วยนะคะ คุณทำทุกอย่างอย่าง อยู่บนหลักความเป็นจริงอะค่ะ ท้าทายแต่ก็ยังทรงสง่าอยู่ดูสินะคะ แบบ ถึงจะท้าทายแต่มันก็เป็นท้าทายที่ดีอะค่ะ ถึงใครจะไม่เข้าใจแต่แบบคุณเข้าใจในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อสันโดษด้วยนะคะ คุณชอบทำอะไรคนเดียวนะคะ ช่วงหลังๆ หรือถ้ามีแฟนหรืออะไรเงี้ย คุณก็จะแบบขอเวลาส่วนตัว คุณเข้าใจ คุณเพิ่งเติบโตขึ้นในจิตวิญญาณแบบ ระดับมหากาพย์หรือคุณอาจจะเติบโตมาพักนึงแล้วแหละ แต่มันเหมือนคุณเพิ่งเข้าใจชีวิตว่าแบบเฮ้ย ทุกคนต้องมีเวลาเป็นของตัวเองแบบนี้ นี่คือคำว่ามีเวลาเป็นของตัวเองเหรอ สุดท้ายแล้วอ่ะพอคุณได้อยู่คนเดียวเงียบๆบ่อยๆอะค่ะ มันทำให้คุณรู้ว่าพลังงานที่นิ่งสงบอะมันไม่เหนื่อยแบบไหน มันเลยทำให้คุณไม่ค่อยชอบที่จะออกไปข้างนอกมากเท่าไหร่ เพราะว่าออกไปแต่ละครั้งมันใช้ energy เยอะนะ นะคะ แล้วก็ถ้าออกไปคุณก็จะรู้ว่าการกลับมาไม่ได้แย่ คือคุณอยู่ได้ทั้งทางโลกทางธรรม อยู่ได้ทั้งบ้านและก็ข้างนอกอะ เออ เป็นคนที่หยินและหยานกับตัวเองในทุกๆที่นะคะ พลังงานปังมากนะคะ แล้วก็โอ้โห ชาวแสงจริงๆค่ะ คุณ เป็นคนที่มีดี มีองค์ความรู้ มีครุนะคะ มีผู้ดูแลนะคะ มี เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับตัว หรือสำหรับวีก็มีพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือว่ามี God นะคะ อยู่กับคุณนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีแสง คุณรู้ด้วยว่าตัวเองมีสายตาที่กว้างไกล แล้วก็คุณเป็นคนไม่อวดตนนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ เอ่อ เป็นน้ำไม่เต็มแก้ว มีความถ่อมใจค่ะ แล้วก็คุณนะคะ เริ่ม จริงๆคุณเป็นคนที่เปลี่ยน เปลี่ยนแปลงผู้คนมาเยอะมาก คือคุณเข้าไปเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้คนเสมอมานะคะ มันอาจจะมีความผิดพลาดอะไรบางอย่างบางประการบ้างนะคะ แต่ว่าพลังงานของคุณตอนนี้มันเด่นมากนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนม่านตาผู้คน เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ คุณเริ่มที่จะรู้ตัวด้วยแหละว่าทุกอย่างรอบๆตัวคุณเริ่มเปลี่ยนไปแบบจริงจัง เพราะตัวของคุณเปลี่ยนตัวเองก่อน เพราะคุณเปลี่ยนตัวเอง transform ได้อย่างเสถียรนะคะ ตอนนี้รอบๆของคุณกำลังเปลี่ยนไปนะคะ คุณรับรู้ได้ถึง energy นั้นด้วยนะ นะ คุณรู้เพราะว่าคุณตั้งใจ manifest มันด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้จะเชื่ออะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันดีต่อตัวเองก็ทำอะนะคะ พอทำเสร็จปุ๊บนะคะ นะ มัน มัน มันเกิดผลดีกับชีวิตของคุณจริงๆนะคะ เป็นพลังงานของคนที่กำลังวางแผนเวอร์ชันต่อไปนะคะ คุณได้ไปเจอผู้คนนะคะ พลังงานของคุณ เฮ้ย คุณเติบโตมากๆเลยนะนะคะ ในเวนี้ในช่วงที่คุณได้มาเจอคลิป random ในวันนี้นะคะ แล้วมาดูว่านะคะ แล้วผู้คนประทับใจอะไรในตัวคุณนะคะ ถ้าพลังงานของคุณเป็นแบบนี้เนาะ เออ ไปเปลี่ยนเขาจริงๆหรือเปล่านะคะ มาดูกันต่อนะคะ สำหรับไพ่ยี่สิบสี่ ก็ใช้ไพ่สำรับนี้ต่อนะคะ เพราะว่าวียังไม่เบื่อ <laughs> ถ้าเบื่อจะจะเปลี่ยนนะคะ ถ้ามันยังใช้ เพราะวีรู้สึกว่ามันยังใช้ได้ผล มัน มัน มันเป็นไพ่จิตวิญญาณอะ เออ แล้วมันก็อ่านม่วนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าไพ่มีผลนะทุกคน เดี๋ยววีจะไปเลือกไพ่เพิ่ม โอเคค่ะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสื่อสารเนาะ ขอพระองค์ทรงเป็น เอ่อ พูดไปตามน้ำพระทัยของพระองค์นะคะ ว่าผู้คนประทับใจตัวคุณอย่างไรนะคะ วีขอให้ไพ่บอกนะคะ ตาม energy รอบๆที่คุณได้ไปพบไปเจอได้ไปมีปฏิสัมพันธ์ได้ไปให้คำแนะนำนะคะ หรือได้ไปเป็น เอ่อ แบบอย่างของชีวิตนะคะ หรือใครได้มาพบเจอแม้แต่วินาทีเดียวนะคะ คุณได้ไปสะกดมนตราใครไว้หรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ หรือว่าเขาด่าหัวมาแล้วเนาะ ยังไงอะ ขอดูหน่อยนะคะ วีก็อยากรู้เหมือนกัน โอเค ใบแรก โอ้โห ไพ่พิเศษขึ้นมาเลย คุณ คุณเหมือน โอ้โห คุณเทค เอา อันดับแรกวีบอกเลยว่า ผู้คนประทับใจในการแต่งตัวของคุณ คือจริงๆอ่ะ มันกลายเป็นว่าแบบ อ่ะ มันมีคำวีมันมีสี black เนาะ ปกติอะผู้คนจะชอบแบบแซวกันเนาะเมื่อก่อนว่าแบบเฮ้ยมึงใส่แต่สีดำหรอหรืออะไรแบบเนี้ยแต่คุณไม่ได้ คุณก็ไม่สน คุณก็ยังเป็นคุณอะถ้าคุณชอบใส่แบบไหนคุณก็จะใส่แบบนั้นนะคะแล้วก็เป็นคนที่แต่งตัวละเมียดละไมมากขึ้นคือคุณแบบ ช่วงนี้คุณดูแลตัวเองดีบักคักเลยนะเพราะฉะนั้นคุณไปที่ไหนนะตอนนี้นะคุณเหมือนแบบเหมือนมีออร่าอยู่ในตัวเออนะวีอันนี้วีพูดตรงๆวีไม่อวยนะวีไม่อวยนะคะแล้วก็ผู้คนรู้สึกว่าคุณคือแบบ คือ เหมือนคนพิเศษอะเออเป็นพลังงานที่แบบโอ้โหสิบ แล้วก็คุณไม่ทุกข์ร้อน อะไรคุณมีความสุขกับตัวเองอะนะคะเขารู้ได้เลยนะคะว่าคุณเป็นคนที่มีศักยภาพคือคนมองมารู้ว่าเลยว่าคุณเก่งอะเขาประหม่าคุณเลยอะ ดูดิ ไม่ว่ารอบข้างสภาวะสังคมอะไรจะเป็นยังไงอะ แต่จะเห็นคุณนิ่งๆนะคะแล้วก็แบบสงบอยู่ในตนอะไรแบบเนี้ยบางคนถ้าเขายังเป็นเด็กเขาอาจจะมองว่าคุณแบบ เป็นคนเย็นชาไม่มีความรู้สึกไปแล้วก็ได้นะคะ The Death โอ้โห คุณแล้วตัวคุณอะจบเรื่องคุณอะ จบตัวเองด้วยคุณ จะไม่พูดสิ่งไม่ดีเลยแล้วก็คุณจะไม่แสดงท่าทีที่ไม่ดีเลยนะคะเพราะว่าคุณรู้แล้วว่าที่ผ่านมาแบบ ในชีวิตของคุณคุณพลาดอะไรไปบ้างเป็นพลังงานของคนที่ จริงๆคุณผ่านอะไรมาหนักมากเลยนะแต่คุณแค่ไม่ได้พูดมันออกไปแต่ว่าคุณรู้ไหมว่าแบบ ตัวของคุณมันสง่างามเหมือนมันถูกฝึกแบบเหมือนถูกฝึกจนมันออกมาด้านเอ่อการเดินการย่างเท้าการไปไหน อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คุณแบบคุณน่าสนใจมากๆแล้ววีก็รู้สึกว่าคุณทำให้ผู้คนนะคะเขาได้มีความมั่นใจในตัวเองด้วยนะโอ้โห Queen of Wands นะคะ เป็นคนทำงานเก่งนะคะ The Devil โอ้โหตัวแม่ตัวมัมตัวพ่อนะเนี่ย สามถ้วย คุณเป็นคุณไปทำให้ทุกที่อะค่ะมันมันมีเสียงหัวเราะให้เขาได้ยิ้มให้เขาได้สนุกอะแบบแล้วยิ้มแบบง่ายๆอะค่ะอารมณ์แบบคุณมีความสุขกับอะไรง่ายๆแวะไปเจอเด็กไปเจอ เอ่อของตะมุตะมิหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะแบบอุทานออกมาเลยแล้วก็ชมคุณเห็นอะไรในส่วนดีของผู้คนคุณชมทันทีแล้วมันเป็นการชมที่จริงใจคือแบบคือคุณ ตั้งใจหาส่วนดีในตัวเขาเลยนะแบบนี้เลยนะเออนะคะเป็นพลังงานของคนที่ คุณ transform ตัวเองมาได้แบบอาจารย์ต้องเรียกว่าอาจารย์ชีวิตได้เลยอะ เออนะคะแล้วก็ไม่อวดตนด้วยนะ โอ้โห ห้าถ้วยว่าแล้วนะคะขอเปิดให้ครบเลยนะคะว่าผู้คนประทับใจอะไรในตัวคุณ King of Swords โอ้โห แปดถ้วย ไพ่ใต้สำรับเป็นโอ้ย King of Cups วีเป็น เอฟ ซี ไพ่ใบนี้นะทุกคน วีจะบอกว่าเนี่ยวีเป็น เอฟ ซี ไพ่ใบนี้ เขาหล่อบักคักน่ะ เออ ดูดี โอ้โห วีบอกได้เลยว่าคุณเป็น คุณเป็น เป็นม้ามืด คุณเป็นเพชรเม็ดงาม คุณเป็นกวางแบบ กวางในป่าหิมพานต์อะไรแบบเนี้ย เออ แล้วเพิ่งปรากฏตัว คือจริงๆอ่ะคุณ เมื่อก่อนคุณใช้ชีวิตแบบ ก็ไปเจอคนมาเยอะนะ แต่คุณมักจะไปมีแบบ ไปแบบเจอคน คนสังคมไม่ดีอะค่ะ แต่ตอนเนี้ย พอคุณได้มาอยู่ในสังคมที่จริงๆคุณอาจจะเป็นคุณเป็นคนเลือกเองด้วยนะคะ เพราะว่าคุณสบายใจ มันทำให้คุณชายขึ้นมาแบบมากๆ แล้วมันทำให้คุณรู้เลยว่าศักยภาพของคุณไม่ธรรมดานะคะ เป็นพลังงานของคนที่ เอ่อ ผู้คนเห็น เห็นเนื้อในคุณอะ เพราะว่าคุณก็ให้เวลาตัวเองและผู้อื่นด้วยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ เหมือนจะ คุณไม่ได้มาง่ายๆ จริงๆนะ แต่ผู้คนมาเจอตอนที่คุณแบบ transform แล้วนะคะ ทีนี้คุณเป็นคนที่จะพูดถึงเรื่องที่คุณได้ผ่านมา ชีวิตจริงของตัวเอง เพราะผู้คนจะชื่นชมคุณ เพราะไม่เคยมีใครพูดความจริงของตัวเองสักเท่าไหร่ เขามักจะ เขาพูดอะไรแต่เขามักจะโยงให้คนอื่น แต่คุณคือคนที่ จบที่ตนเริ่มที่ตนจริงๆนะคะ ผู้คนประทับใจแล้วก็ อยากเป็นเหมือนคุณ ไม่ใช่อยากแบบอยากได้ลักษณะเหมือนคุณนะคะ บางคนถึงขั้นเข้ามาถามเลยด้วยซ้ำว่าแบบ เฮ้ยคุณ คือเขาอยากรู้ชีวิตของคุณมากเลย ซึ่งปกติคุณจะแบบ ผู้คนแทบจะไม่ค่อยสนใจคุณ ถ้าคุณไม่พูด หรือคุณไม่ยัดเข้าไปว่าแบบ เอ้ยชีวิตฉันดีอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คุณแบบนิ่ง แล้วก็เขาได้มาถามแล้วแบบบทสนทนาของคุณ หลังๆมันจะมีแต่ความมีคุณภาพศักยภาพ ความรักของคุณมันคุกรุ่นค่ะ แล้วก็คุณนะคะ ดูดีมากๆ พี่บอกเลยเห็นไหม ย้ำดูดิ คุณดูดีมาก พี่บอกเลยดู ดูดีมาก สง่างามมาก คุณไปที่ไหนนะคะ ที่นั่นดูแบบเจริญหูเจริญตา พลังงานผู้คนประทับใจ แล้วก็ เอ่อ อยากเป็นเหมือนคุณนะคะ ที่แบบ เจ็บแต่คุณยังงดงามอ่ะ เออ คุณยังไปต่อได้กับชีวิต ไม่รู้ว่าคุณทำยังไงนะคะ แล้วก็หลายๆคนยิ่งได้รู้จิตวิญญาณภายในของคุณเขาก็แบบ โอ้ว่ะ ฮึบขึ้นมาคุณกลายเป็น เออ แบบอย่างเป็น สิ่งที่ผู้คนเขารู้สึกว่าคุณแบบหน้าตาดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งได้รู้จักแบบ หน้าตาดีแล้วก็ภายในยิ่งดีเข้าไปอีกอะ อารมณ์แบบปากหวานก้นหวานอะ เออ ยิ่งรู้จักยิ่งหวาน ยิ่งรู้จักยิ่งอร่อย ยิ่งรู้จักยิ่งสบายใจนะคะ แล้วก็คุณไม่ยึดติดกับใครนะคะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานของเด็กในจิตวิญญาณ แต่เป็นผู้ใหญ่ในด้านฝ่าย กายภาพ เพราะฉะนั้น เวลาที่คุณทำอะไรที่มันจริงจัง คุณจะจริงจัง แล้วถ้าอะไรที่แบบเป็นเวเล่นคุณก็เล่น แล้วก็แบบเวลาที่คุณจริงจัง แต่มันเป็นจริงจังที่อิสระ เพราะว่าคุณให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณ คือมันเหมือนมีทุกอย่าง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณที่ผ่านมามันเหมือนเป็นละครอะแต่มันเกิดขึ้นจริงๆจนมันสร้างคุณจนแข็งแกร่งขนาดนี้ และผู้คนเชื่อว่าสิ่งที่ที่มันผ่านมามันมันมันจริงด้วยนะคะ โอ้เป็นเป็นคุณเป็นอะไรคุณเป็นอะไรที่ผู้คนได้เห็นคุณแล้วเขารู้สึกแบบชีวิตหนึ่งได้เกิดมาเจอคุณแล้วมันแบบมันมันรู้สึก รู้สึกอยากใช้ชีวิตต่ออะค่ะ ผู้คนประทับใจในตัวคุณแบบนั้นมากๆด้วย แล้วต่อให้มีคนไม่ประทับใจในตัวคุณคุณก็ไม่สนใจ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ไปพูดในส่วนนั้นกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีประโยชน์อันใดในชีวิตนะคะ วีบอกได้เลยว่าชีวิตของคุณตอนนี้กำลังเป็นแบบอย่าง ชีวิตของคุณกำลังจะถูกฉายนะคะ ให้ผู้คนได้ดูใครที่และใครที่กำลังทำในด้านของด้านโลกออนไลน์ ให้คุณทำต่อ ให้คุณใช้ชีวิตของคุณแบบจริงๆต่อ เพราะว่ามันกำลังจะทำให้คุณนะคะ ได้มีชื่อเสียง คุณกำลังจะได้มีผู้คนนะคะ ได้เข้ามาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ เพราะว่าคุณก็หยิบยื่นสิ่งดีๆให้พวกเขาเช่นเดียวกัน เข้ามาเป็นหยินและหยางให้กันและกัน เข้ามาเป็น ความเท่าเทียมให้กัน คุณไม่เคยทำให้ใครรู้สึกต่ำต้อย หรือรู้สึกสูงส่งมากเกินไป คือวีบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ฟาด ก็ฟาด ถ้าคนนั้นไม่รู้ตนคุณก็จะจัดการนะคะ เป็นพลังงานที่ทรงอิทธิพลมากๆเลยนะคะ ในเวลานี้นะคะ อ่ะ มาดูไพ่ แนะนำนะคะ จริงๆ โอ้โห พลังงานของคุณนะคะ รัก คุณถูกเยียวยาจากข้างในจริงๆ มันเลยทำให้คุณเข้าใจผู้คนจริงๆ โดยที่ไม่เฟกนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เติบโตด้านจิตวิญญาณแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นะคะ ให้แนะนำให้คุณนะคะ เชื่อมั่น เชื่อใจใน timing นะคะ ในเวลาของมัน วีรู้สึกว่ามันใกล้เข้ามาแล้วนะคะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณฝัน สิ่งที่คุณวาดไว้นะคะ และการดำเนินชีวิต โอ้ ว้าว Double Mission นะคะ คุณกำลังเข้าสู่ภารกิจคู่ ไม่อาจจะไม่ได้ต้องเป็นคู่รักนะ แต่คุณกำลังจะได้เจอ เอ่อ คู่ของคุณที่จะ อย่างเช่นคู่ partner นะคะ คู่ เพื่อนอย่างเงี้ย สังคมญาติ คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ก็คือคู่ของคุณจริงๆ ยินดีด้วย เพราะว่านั่นแหละ ด้วยความที่คุณถูกประทับ คือสิ่งที่คุณเป็นมันดึงดูดคุณสร้าง energy นะคะ ดึงดูดคู่พระพรคู่ชีวิตเข้ามานะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณเป็น คุณ inner ข้างในค่ะ ว้าว พลังงานของคุณแบบ อุ๊ย วีไม่รู้จะพูดอะไร คุณ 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 transform คุณครบพร้อมมากๆ และสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ ค่ะ ยินดีด้วย แล้วก็วันนี้เนาะ วีขอแบ่งปันนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ การแก้แค้นเป็นงานของพระเจ้านะคะ คือวีจะบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่ชีวิตของคุณนะคะ จะได้รับความยุติธรรม และคุณอาจจะได้ยินนะคะ เรื่องของคนเก่าๆ มันจะทำให้คุณเข้าใจชีวิตของคุณมากขึ้น แล้วก็วีแนะนำให้คุณนะคะ เป็นผู้ให้มากขึ้นค่ะ คุณไปรับความสุขมา คุณเติมตัวเองมา คุณ transform ตัวเองได้มาแล้ว ก็ออกไปให้ความสุขกับผู้คนยิ้มเยอะๆ แล้วก็มีท่าทีที่ดีเนาะ อย่างที่วีเคยแนะนำไปนะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเป็นเวลาของคุณแล้วนะคะ ฤดูการเก็บเกี่ยวมาถึงแล้วนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณสร้างมันเป็น นิสัยคุณอะมันเป็นสันดานของเราไปแล้วนะตอนนี้ เพราะฉะนั้น สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้อย่างมากมายนะคะ ก็หวังว่าคุณจะชอบคลิป random ในวันนี้นะคะ วีก็พูดแบบอย่างตรงไปตรงมา วีไม่ค่อยชอบอวยเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่วีพูดทุกอย่างเป็นความจริงที่ผ่านไพ่นะคะ ทุกคน แล้วก็ ถ้าชอบคำทำนายก็ฝากทุกคนน้อมรับด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากไลฟ์สดนะคะ เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ ผ่านแอปฟ้านะคะ หมอ Vee Victory นะคะ เราจะมี Pick a Number ให้คุณได้เลือกกัน วีบอกเลยว่าใครที่อยากพัฒนาตนห้ามพลาด สายจิตวิญญาณผู้นำห้ามพลาด คลิปหรือพลาดเอ่อ เอ่อ Pick a Number ไลฟ์สดวีเด็ดขาด อันนี้ไม่ได้อวยนะ ลองไปดูสักคลิปหนึ่งคุณจะรู้ว่าคุณห้ามพลาดเป็นอย่างไร หรือเข้าไปดูใน YouTube ก็ได้ค่ะ หมอ Vee Victory วีจะอัพให้ตลอด แล้วก็ฝากนะคะ รับให้คำปรึกษา สิบห้า นาที สองร้อยยี่สิบห้า บาท สามสิบ นาที ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท แล้วก็มีทำคลิปคลิป random ส่วนตัวด้วยนะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้วีด้วยนะคะ แล้วก็วีก็เป็นกำลังใจทุกคนเช่นเดียวกัน ใครที่ขาดกำลังใจก็เข้ามารับได้เลย วีพูด วีเป็นคนตรงๆ ตรงที่แบบว่าตรงแบบตรงดีที่ที่ดีอะค่ะ ตรงที่ ตรงกับชีวิตจริงจริงๆนะคะ ก็ใครที่อยากหรือว่าอยากมาพิสูจน์ก็ได้ค่ะว่าจริงไหมนะคะ วีมีเวลาให้พิสูจน์ทั้งชีวิตนะคะทุกคนนะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็ ฝากด้วยนะคะ เอ่อ Double Mission นะคะ ภารกิจคู่ของคุณนะคะ คุณจะได้เจอ คนคนนั้นจริงๆนะ จริง จริงใจไม่จริงโจ้ค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ